ฮัลโหล 안녕 สวัสดีค่ะเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ YK Yearky นะคะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่วงหาของฟรีนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ หาของฟรีเนาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยเติมนะคะ ทุกคนเอาชุดฟรีๆไปใส่กันแบบเก๋ๆกันเลย วันนี้ไอก็จะมาพาเพื่อนๆรับของ4อย่างด้วยกันนะคะ ทุกคนก็จะมีเสื้อมีดาบนะคะ ทุกคนมีท่าเต้นนะคะ ทุกคนแล้วก็มีรองเท้าเนาะอันนี้ไอไม่แน่ใจว่าจะเป็นรองเท้าหรือเปล่านะคะ ทุกคน ไอก็จะบอกแล้วนะคะว่าใน map นี้น่ะมีวิธีรับของฟรี4อย่างนี้แบบง่ายแสนจะง่ายมากเลยนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่ารับของฟรีนี้รับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยไปกันเลย โอเคค่ะเพื่อนๆหลังจากเพื่อนๆเข้ามาในเว็บ Roblox แล้วให้เพื่อนๆมาที่ map นี้ map นี้มีชื่อว่า
กวากาธอน วิท เดนเซล เคอร์รี่
โอเคไอก็ได้มีตัวช่วยอ่าน map ไปแล้วนะคะทุกคนโอเคหลังจากเพื่อนๆมา map นี้แล้วใช่ไหมคะให้เพื่อนๆกด start game เข้าไปเลย หลังจากเพื่อนๆ start เกมเสร็จใช่ไหมคะทุกคนโอเคเราก็จะเข้ามาใน map นี้นะคะทุกคน map ก็จะมีความแบบ มีความแบบกิ๊บเก๋นะคะทุกคนมีความแบบว่าคอนเสิร์ตเล็กๆใหญ่ๆนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเดินมาเรื่อยๆนะคะทุกคนจนกระทั่งถึงสนามบาสตรงนี้ สนามบาสใช่ไหมมันก็จะมีคนเล่นบาสแบบว่าเยอะแยะมากมายก่ายกองตรงนี้เลยนะคะทุกคนเราก็เลือกสักแป้นหนึ่งนะคะทุกคนแต่ละแป้นก็คือมันก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องเลือกหรอกเนาะ ได้แป้นไหนก็คือแป้นนั่นแหละค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะทุกคนเพื่อนๆก็กด E นะคะแล้วก็เล่นบาสนะคะชูตบาสให้เข้าเป้านะคะทุกคนมันก็จะมีแถบสีเขียวแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆกดคลิกตึ๊บอย่างนี้เลยมันก็จะชูตบาสนะคะทุกคนให้เพื่อนๆเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนกระทั่ง coin ตรงนี้ของเราครบ 3,000 นะคะทุกคนเราก็จะได้ของทั้ง4อย่างมาแบบฟรีๆเลยนะคะทุกคนบอกเลย เป็นอะไรที่แบบว่า easy easy ค่ะทุกคนเป็นการรับของฟรีแบบง่ายๆมากเลยอ่ะเดี๋ยวไอจะขอเล่นบาสเกตบอลนะคะโยนให้ได้ถึง 300,000 เอ้ย 3,000 coin ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไอจะมาพาเพื่อนๆดูกันเลยว่าของแต่ละชิ้นนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตัดคลิปไปเลยนะคะทุกคนพอเรายิ่งกดเรื่อยๆนะคะทุกคนมันก็จะเร็วมากเลยแบบว่าเมาส์แบบลูกศรตรงนี้เร็วมากเลยนะคะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน หลังจากที่ไอเก็บครบได้ 3,000 coin ใช่ไหมคะทุกคนมันก็จะมี quest ขึ้นตรงนี้เลยนี่ก็แปลว่าเรารับของทั้งหมด4ชิ้นแล้วนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันในตู้เสื้อผ้าของเรากันเลยนะคะทุกคนไปดูกันเลย นี่ทุกคน เก๋นะเนี่ยเก๋นะเนี่ยหลังจากที่เราเข้ามานะคะทุกคนเราก็จะได้ดาบมานะคะทุกคนเป็นดาบแบบที่พายหลังนะคะทุกคนแล้วก็เสื้ออันนึงแล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้อนะคะทุกคนไม่ใช่รองเท้าเนาะแล้วก็เป็นแอนิเมชันนะคะทุกคนนี่แอนิเมชันก็คือจะเป็นท่าเต้นตรงนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เก๋มากเลย เดี๋ยวไอจะใส่ของทั้งหมดแล้วก็เอาท่าเต้นใส่เข้าไปด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยเนาะว่ามันหน้าตาเป็นยังไงพอเราใส่เสื้อนะคะทุกคนกับดาบมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยอุ้ยทุกคนดูสิ เสื้อก็คือแบบเท่มากแล้วแบบมีดาบอยู่ด้านหลังคือเท่ไปอีกอะทุกคนเก๋นะบอกเลยแบบใส่อวดเพื่อนอะทุกคนบางทีเพื่อนก็คิดว่าเราเติมมาจริงๆนะแล้วก็อีกเสื้ออันนึงเสื้ออีกอันนึงนะคะทุกคนดูซิว่าเสื้ออีกอันนึงจะเป็นยังไงโอ้โหเสื้ออันนี้คือแบบว่าอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มมากเลยค่ะทุกคนดูสิอันนี้ก็น่าจะเป็นเสื้อนะคะทุกคนก็เก๋ดีนะมีความแบบว่าใส่ในยามฤดูหนาวนะคะทุกคนก็อบอุ่นเนาะโอเคหลังจากที่เราใส่เสื้อมานะคะทุกคนดูสิ มันเก๋อ่ะมันแบบมันเลิศนะทุกคนดูสิเท่ขึ้นมาแบบ 100% เลยนะคะทุกคนแล้วก็ท่าเต้นนะคะทุกคนส่วนท่าเต้นก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะก็จะเป็นท่าแบบอย่าฮิปฮอปนะคะทุกคนฮิปฮอปเลยอันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นฟรีอีกอันนึงนะคะทุกคน โอเคค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบไหมคะสำหรับการหาของฟรี4อย่างใน map นี้นะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะอย่าลืมมารับของกันเยอะๆนะ